สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราทำอะไรกันไปคะเด็กๆ ปลูกกระเทียมใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วกระเทียมของเด็กๆมีอะไรผิดสังเกตกันหรือเปล่าคะ มีอะไรงอกออกมาไหมคะ แต่กระเทียมของครูนะคะ ยังไม่มีอะไรงอกออกมาเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่ากระเทียมนะคะ เขาโตช้าต้องใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ ถึงจะมีต้นงอกออกมานะคะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะครูมีกิจกรรมหนึ่งมาฝากเด็กๆนะคะ นั่นก็คือการฝึกสังเกตลักษณะของกระเทียมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ากิจกรรมนี้เป็นอย่างไรค่ะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกสังเกตลักษณะของกระเทียมกันค่ะ เอ๊ะกระเทียมเป็นยังไงนะ เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นหัวค่ะเด็กๆ ลักษณะของเขาก็จะเป็นรากอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ แล้วก็มีหัวตรงกลางค่ะ แล้วก็มีลำต้นค่ะ และข้างในหัวของเขาแบบนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นกลีบๆแบบนี้ค่ะเด็กๆ เขาก็จะต่อกันแบบนี้นะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆจนเป็นหัวกลมๆแบบนี้ค่ะ เอ๊ะวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ากิจกรรมนั้นคืออะไรค่ะ เด็กๆจ๋าในวันนี้นะคะ เราจะมาวาดลักษณะของกระเทียมกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีดินสอค่ะ สีค่ะ แล้วก็ยางลบค่ะ สุดท้ายมีกระดาษเปล่า1แผ่นค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปวาดกันเลยค่ะเด็กๆ ลักษณะกระเทียมของครูก็จะเป็นลำต้นเล็กๆค่ะ ออกมาเป็นหัว เป็นกลีบออกมาค่ะ แล้วเขาก็จะมีรากข้างล่างใช่ไหมคะ ครูวาดเสร็จแล้วนะคะ เร็วมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปครูจะระบายสีกระเทียมค่ะ กระเทียมของครูก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้กระเทียมของครูเป็นสีน้ำตาลนะคะ เอ๊ะแล้วกระเทียมของเด็กๆเป็นสีอะไรนะ วันนี้กิจกรรมของเราก็คือให้เด็กๆนะคะ วาดรูปและระบายสีกระเทียมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมของเราง่ายนะคะเด็กๆวันนี้ครูก็มีกิจกรรมมาฝากเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ